สวัสดีครับ อยู่กับ ช่องสาวดั้มซิ่งครับ วันนี้ ภูมิใจนำเสนอครับ เป็นของเล่นที่แพงที่สุดในประเทศไทยมั้ง เดี๋ยวมาดูครับว่าจะเป็นอะไร นี่ครับอุปกรณ์เราครับ โอ้มี safety lock เรียบร้อยครับ แล้วก็เป้ มาลุ้นกันครับว่าจะเป็นอะไรเนาะ อะไรครับ หลายคนจะสงสัยว่าโดรนหรือเปล่าครับ
ใส่ หมวก safety ครับใส่หมวก safety ครับ เมื่อวานก็220ไร่ฮอร์โมน
ไปได้ทั่วประเทศปะ
ไปมันมีหลายทีมมันมี
เฮามีจักลำนี่
ประมาณ10ลำ
ป้าด10 ลำ
10 ลำทั่วประเทศฮะ บลูทูธอะไรเขาเรียก
นี่ครับ
ไปวัดที่เลยทำไปเต้นเลยยิน
เจ้าเขียนนั่นคือของเล่นแต่บัดนี้
<laughs> มันของเล่นนะครับ
นี่ครับ
อ๋อ
เอา
ว่า
เรามาโชว์แล้วครับ
อันนี้มันยังรุ่นเก่าอยู่รุ่นใหม่นี่
อยู่ไสรุ่นใหม่
รุ่นใหม่มันอยู่บริษัทนะครับ อันนี้มันบรรทุกน้ำได้24 ลิตรอันใหม่มัน32 ลิตร
เอามาดูใกล้ๆครับ เกิดมาผมก็เพิ่งเคยเห็นนี่แหละครับ เฮามีมาโดดยัง
อยู่ญี่ปุ่นก็ใส่มา38 ปีแล้วครับ
เห็นอยู่แต่ว่าบ้านเฮาไหม
บ้านเราผมมา5 ปีครับ
อ๋อ
ประมาณ5 ปี
เป็นเครื่องจักรแรง
400 ซีซีครับ
400 ซีซี
4 สูบ2 จังหวะ
4 สูบ 2 จังหวะซ้ำบิ๊กไบค์ตัวนี้
บิ๊กไบค์ดีๆครับ
เครื่องบิ๊กไบค์เลย
ครับผม
น้ำหนักเท่าไหร่ครับ
175 กิโล
ร้อยกว่าบ่
น้ำหนัก75 กิโล
75 กิโลครับน้ำหนักเขาครับ ในค่าย YAMAHA เป็นเครื่องยนต์นะครับ โอ้ยเหมือนเจ้าบิ๊กไบค์เลยครับเครื่องยนต์เรา ควบคุมด้วยรีโมทครับเป็น เครื่องเบนซินเนาะ อันนี้ปีก เด็ดครับ
เอาน้ำมันมาเติม
เปลืองวะน้ำมัน
บ่เปลืองครับ
10 ไร่นี่ประมาณจักลิตร
ลิตรหนึ่ง
ฮะ
ประมาณลิตรหนึ่ง
เอ้า รับจ้างยังไงบ้านี่
ไร่ละ80 บาท
ไร่ละ80
ครับ
เอ้าถือกว่าคนตอนนี้
ไร่ละ 80
ไปสิหน้านี่เด้อ
ได้ครับได้
อยู่บุรีรัมย์เด้
<laughs> นี่ครับ
อยู่บุรีรัมย์มันพื้นที่มันเป็นไงครับ
หวย
ต้นไม้หลายๆ
อ๋อ แต่มัน
ระบบเขาเลย
จะมีอุปสรรคกันต้นไม้
เซ็นเซอร์ป่ะ
แม่นน่ะ
ฮะ
สมมุติไปใกล้ต้นไม้ใกล้หยังไง
มันมีตัวไม้มันมีครับตัวไม้มีเซ็นเซอร์ autopilot นะตัวนี้มันยัง
อ๋อ
auto กึ่ง auto
ราคาครับมีคนอยากรู้มาก
ราคานี่ที่ญี่ปุ่นเขาขายอยู่ประมาณ4.5 ล้าน
เงินไทย
เข้ามาไทยก็มีภาษีก็ประมาณเกือบ6 ล้าน
อ้าวตีง่ายว่า6 ล้านครับ
นะครับ
ของญี่ปุ่น
6 ล้านครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีอยู่กับช่องสาวลิซิ่งนะคะ
อันนี้ใช้ระบบน้ำมันไม่ใช่แบตเตอรี่
แบตเตอรี่นี้เห็นเขาจมกันแล้ว
อันนี้มันเป็นเฮลิคอปเตอร์
เปลืองชิบหาย
เฮลิคอปเตอร์ระบบน้ำมัน
เฮลิคอปเตอร์พ่นยา
ครับ ครับ
เฉพาะน้ำหนักตัวคอปเตอร์เท่าไหร่คะ
75 กิโล
75 กิโล
ครับ รวมโหลดแล้วก็ประมาณ100 กิโล
แล้วยานี้เราใส่ได้กี่ลิตร ถัง
24 ลิตร
24 ลิตร
ครับมันมีตัวใหม่มา32 ลิตรข้างละ 16 ลิตร
ตัวนี้รุ่นเก่าป่ะคะเนี่ย
ครับยังตัวเก่าอยู่มีตัวใหม่ ตัวใหม่ก็มีทีมอีกทีมก็ไปพ่นเหมือนกันตัวใหม่ มันมีหลายทีมครับ
ใส่ ระบายความร้อนเหรอ
ใช่ระบายความร้อนครับรอเย็นครับหม้อน้ำ
หม้อน้ำบ่ อ๋อดูครับนี่ครับนี่คือหม้อน้ำครับ
ระบบรอเย็นครับ
ที่อันนี้เครื่องจักรแรง
400 ซีซีครับ
โอ้ทำบินไปเยอะจัง
บิ๊กไบค์ดีๆเนี่ย
ราคา
สี่
ตั้ง
สองสูบสี่จังหวะ
ต่างประเทศก็ใส่ไม่โดนเลยเนาะแต่ไทยเฮาเนี่ยเพิ่งจะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาใช้มา38 ปีมั้งครับ
ไทยเฮามีแต่ปี
เปลี่ยนรุ่นมาเรื่อยมาเลย
ที่นำเข้ามานี่
อันนี้คือเสาสัญญาณเนาะ
ของเรานี่ เข้ามาได้ประมาณ5 ปีแล้ว4-5 ปีแล้วครับ
ของเกียวมาห้า
เป็นของยามาฮ่านำเข้ามากับ นี่ครับยามาฮ่าเครื่องยนต์ก็ของยามาฮ่า
นี่มาเครื่องบินมั้ง มาเครื่องบินหรือมาเรือ
แล้ว
เออ
สำหรับคนที่ต้องการใช้บริการ
ต้องการใช้บริการเนี่ยติดต่อทางเซลล์ทางบริษัทอะไรครับสยามยามาฮ่ามอเตอร์โรบอติก ครับเรามีทีมงานทั่วกระจายทุกภาคครับ
ค่ะ
มีภาคอีสานภาคกลาง
ตะวันออก
ตะวันออก ตอนนี้กำลังขยายทีมมีอยู่ประมาณ10 ลำครับกำลังขยายทีมไปเรื่อย
อ๋อถังมาใส่คู่นี่
80 บาทต่อไร่ครับ
ไล่ละ
ทั่วประเทศตอนนี้
กำลังไปกระจายขยายทีม วันนี้จะเจออยู่โซนนั่นโซนนี้ด้วยครับ
ตัวนี้เอาไว้ทำไมนี่
เดินหน้าถอยหลัง เวลามันนะมันจะจิกนะ
อ๋อตัวนี้คือหมุนคือเอา
ครับตัวนี้ครับเดินหน้าไอ้ตัวนี้คือหมุนนะครับ
นี่เป็นทีมงานของบริษัทนะคะ ทำการขนย้ายโดยรถตู้เลยนะคะพี่น้องคะ
มือนึงนี่ได้จังไร
ประมาณ150ไร่ได้สบายครับ
ร้อย
150ไร่ถึง200ไร่ครับได้สบาย
โอ้ยหาเงินหมื่นได้แล้วตัวนี้
ครับ
ก็
เคย เฮ็ดได้ก็ประมาณ200กว่าไร่กับ300ไร่ครับ 200กว่า 50ไร่
ใคร เป็นคนขับบินค่ะ
ของผมครับ
อันพี่นี่ต้องเรียนอหย่างเนี่ย
ต้องมีใบอนุญาตจากกรมการบินพลเรือน แล้วก็ฝึกบิน simulator ก่อน7ชั่วโมงบิน
พวกบินจังใดค่ะ
ฝึกบินครับ
simulator รู้จักไหม
simulator ในคอมพิวเตอร์
ในคอม
พอผ่าน7ชั่วโมงบินได้50ชั่วโมงจังไปฝึกบินเครื่องจริงอีก
คล้ายๆเล่นเกมเหมือนเนาะ
ครับไปฝึกเครื่องจริง7ชั่วโมงบินอีกครับก็จะได้พ้นครับ
ตัวนี้คืออย่างครับ
ถ้าบ่มีใบอนุญาตเขาก็บ่ให้บินครับ
ต้องให้บินต้องมีใบ
ครับ
ตัวนี้มันรับอหย่างเนี่ย
อนุญาต
ตัวนี้เป็น GPS
อ๋อ GPS
ครับผม
มันบอกตำแหน่งได้ตลอดมาว่า
บอกเลยว่าครับดาวเทียม
รัศมีมันล่ะ
ใช้ระบบดาวเทียม
รัศมีการฉีด
7.5 เมตรครับ
7.5 เมตร
ใบหน้าหนึ่งประมาณ 7.5 เมตร
มันทำงานคล้ายๆโดรนปะ
ใช่ครับ
เพราะว่าโดรนมันจะกะระยะของมันเองแม่นบ่
อันนี้มันก็ไปมันเองขยับมันเองขยับมันเอง 7.5 เมตร 7.5 เมตร
เอาแล้วเราบังคับอิหยังบัดนี้
มาครับความสูงความต่ำ
แค่นั้น
ครับแล้วก็กดเข้ามันมีระบบ manual แล้วก็ระบบ auto ในตัว
ออโต้ ลงราคา หลายล้าน
ตัวใหม่นี่เป็นระบบ auto เลยบินคือโดรนเลย บินครับ สร้างเกิดการบิน
ออโต้บ่มีแมนนวลเลยถ้าเป็นตัวใหม่
ครับ มี manual อยู่ครับแต่ว่ามี auto นะ
ตัวใหม่ดีไซน์นี่ปะหรือใหญ่กว่านี้
โมเดล
เดียวกันหมด
เดียวกันครับ
เจ้าเดียวในประเทศนั่นนี่
เจ้าเดียวในประเทศครับ
ของบริษัท
อ๋อ
สยามยามาฮ่ามอเตอร์โรบอติก ครับยามาฮ่าครับ
ใครสนใจสเราจะวางลิงก์ไว้ให้นะคะใต้คอมเมนต์นะคะ
นั่นส่วน มีเจ้าเดียวที่มีใบอนุญาต จากกรมการบินพลเรือนรับจ้าง
ในประเทศนี้
หมายเลขหนึ่งนะครับ
เจ้านี่ซ้ำกัปตันมันวะเนี่ย
ครับ
<laughs>
นักบินผมก็เป็นกัปตันนะครับนักบิน
แม่น ฮะ leader
เดอร์ที
อันนี้ผมก็ไม่เข้าใจกลไกมันนะครับ ตัวนี้มันจะยกขึ้นยกลง
ครับครับ
มันยกคล้ายๆอีหยัง
servo พวกนี้
แต่ตัวนี้มันหมุนรัศมีเก่าคือเก่า
รถนี้เรา
บ่มีเกียร์บ่มีหยัง
บ่มีเกียร์
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาดูสาธิตนะครับการบินให้ดูครับ ว่าเขาจะบินยังไงไปยังไงเนาะ ตอนนี้ก็ ทีม ผสมยาอยู่ครับ
ปีที่แล้วได้ไร่ละ18 ตัน
นี่นะโอ้ปีนี้สัก20นะ
ไม่ได้
ได้ไม่ได้สัก18เหมือนเดิมก็ดีแล้ว
6-7 ตัน 5 ตันก็ภูมิใจแล้ว กำไรทั้งหมด
ในมุมเขานะครับมันเป็นเผา
มันไม่ได้ปลูกกันเนาะ ไม่ได้ปลูก
จะหมุนพร้อมกันครับ
อ้อยมันทำง่ายทำดีกว่าข้าวถ้าทำดีทำง่ายกว่า
ก็ง่ายว่าเอาเครื่องยนต์บิ๊กไบค์มาใส่ แล้วก็
นี่มาใหม่อ่ะ
นี่เด็กด่านช้างสองคนที่อยู่ด่านช้าง
สุดครับสุด
เอ็มครับเอ็มบ้านอยู่เนี่ย
เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันครับ
เอ็มมา
ไหนมา
ราคารับจ้างก็
ก็ไอ้อะไรก็หลานแก
ร้านใช่ไหม
เออ
ไร่ละ 80 บาทครับวัน
ก็ฝากเข้ามาเนี่ย
อ๋อ
หนึ่งทำเป็นร้อยๆไร่ครับถ้าไม่ได้เคลื่อนย้ายบ่อยนะครับมันแล้วแต่พื้นที่นะครับ
อยู่ผมเนี่ยผมอยู่
แต่ยังไม่ออก
ลดปริมาณยา
ยังครับยังไม่เก่งยังไม่นี่
เพิ่ม ที่ได้
ยังไม่นิ่ง
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเขาก็ส่งมาประจำเนี่ย
อะไรวะน้องชายลูกสะใภ้แก
ครับ มันคือรีโมทมั้ง
เอ้ยไหนไหนนะที่ว่าอยู่
โอ้บางแม่
อันนี้ใช้แบตบ่
ใช้แบตเตอรี่ครับ
นี่เนี่ยน้อง อะไรนะชื่อมาร์คอะไรนะ
แบตตัวนี้ก็บ่เปลืองเนาะ
เออ
บ่เปลืองใส่ได้ หลายชั่วโมงเบิดมื้อก็บ่เบิดครับ
อันเฮาบินได้สูงสุดเท่าใดคะ เขาจำกัดให้เราบ่
ความสูงนะครับ
ค่ะ
จำกัดครับ
แต่ส่วนมากเราก็แค่
ความเร็วล่ะมันเฮ็ดได้หลายปานใด
ตัวนี้มันสิล็อกอยู่20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ครับ
กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่ว่าบางทีเขาก็อาจจะบิน18 19แต่ว่าส่วนมากจะล็อกไว้20 ชั่วโมง
ความสูงก็ตามผลผลิต
แล้ว
ครับ
ตามพืช
เหนือพื้นไร่3 เมตรครับ
เรื่องลมล่ะ
ลมก็ แรงบ่เกิน3 เมตรต่อวินาที
หมายถึงว่าเวลาพ่นน่ะ
อ๋อใบพัดใหญ่ๆมันจะคุ้มอีกทีหนึ่งกดตรงทีหนึ่ง
เอ็มยังไม่เก่งไง
มัน
มันจะกดบังคับยาลงราง
บุก ใช่ใช่ใบพัดใหญ่ ปั๊มอยู่ข้างล่างมัน
แล้วหัวมันมีแค่นี้นะ
เนี่ยซ้ำนี่ครับ
มันคือไปได้ไกล
<laughs> มันกระจายออกเป็นใบพัดเนี่ย สองข้างครับ 7.5 เมตร
มันไปได้จังได๋วะ7กว่า <laughs> แค่นี้เองนะครับนี่
ใบพัดมันพัดนำแม่นบ่
แม่นครับ
ความเร็วของใบพัด
7 เมตรกว่านะครับหน้ารัศมีรอบหนึ่งนี่
ครับ ไปตามร่องอ้อยนี่ประมาณ4
หนึ่งหน้า
3 4ร่องอ้อยอ่ะ
ยานี่เจ้าของไร่ซื้อ
ยานี่อยู่ที่เกษตรกรครับ
จัดเตรียมให้
ครับ ถ้าเกษตรกรเตรียมก็ไร่ละ80ถ้ายาเป็นฮอร์โมนเราเป็นยาเราก็อย่างฮอร์โมนผมเนี่ยก็ไร่ละ190 บาท เป็นฮอร์โมน
รวมยาแล้ว
แล้วเรามีเครื่องมืออย่างอีกนอกจากฮ้อนี่ในบริษัทนี่
ครับ
ปลายเดือนหน้าที่100 ไร่อ่ะ
เครื่องมืออย่างครับ
เครื่องมือเกษตรเนี่ยที่
อ๋อจากของเนี่ยมิตรเป็นนี่ครับเป็นห่ออย่างเดียวรับจ้างฉีดพ่น
เป็นฮ้ออย่างเดียว อ๋อ
แปลงหลังบ้านได้ถึงไอ้ตรงแปลงเขียวตรงนั้น
ไม่ขาย
ไม่ขายมันติดความมั่นคงครับ
อ๋อ
เอาไว้รับจ้างอย่างเดียว
ขายบ่ได้ รับจ้างอย่างเดียว ติดความมั่นคง
แม่น
สามารถก่อการร้ายได้เพราะว่าประสิทธิภาพมันสูง
แม่น
แม่น
มันทุกได้เยอะ
เคยมีคนโหนบ่ขึ้นบ่
บ่มี <laughs> มีไฟกาดอยู่
อันตราย
อันตราย
หลายล้าน
อันตราย เขาไกลกว่าครับเดี๋ยว
ตัวนี้มันเป็นไม้หรือว่ามือสอง ที่มา
ไม่อย่างเดียวครับไม่มือสองไม่เคยเอามือสองมาใส่ครับ ลำไม้ได้แกะกล่องมาใส่งานเนี่ย แต่ว่านี่ก็ใส่มาหลายชั่วโมงแล้วอาจจะ
ก็
300-400 ชั่วโมงแล้ว
หลายคนว่าถามว่าแพงตรงไหน
ชั่วโมงไม่รู้เนี่ย ทำได้เลย
อันดับแรกก็ภาษีเนาะ
แพงตรงน่าจะเป็นไอเดียเขาน่าจะเป็น
หัวสมองครับ
หัวสมองกลเขา
เอาตัวยาว
นี่ครับเดี๋ยว
อืม
ให้น้องเขา
เลย
ไม่เกี่ยวอะไรเพราะว่
ตัวนี้นะครับ
ใช่ครับทำลายทิ้งเลยทั้งลำเลย
ามันสามารถคนไทยเก่งอ่ะสามารถเอาไปประดิษฐ์
ก๊อป
เอาไป
เอาไปก๊อปปี้ดัดแปลงไปบินโน่นนี่ได้มัน
ดัดแปลงนะ
ชิ้นส่วนอะไรเสียหายต้องคืนบริษัทถือว่า
สามารถ
ใช่ครับ
ใช่ถูกครับส่งกล
มันจะมีสต็ อกอะไรอัยู่แล้ว
บ
ก็คือ ถ้าลำนี้ทำครบ2,000 ชั่วโมงคือ
ทำลายที่สแคปทิ้งเนี่ย
scrap ทิ้งเลย
อืมเอาทิ้งเลย
เพราะว่ามันสามารถ
ปัญหามันล่ะ ปัญหาที่เคยเจอ เรื่องบินเรื่องเครื่องยนต์เรื่องอะไรเนี่ย
ปัญหา เครื่องยนต์ก็ไม่เท่าไหร่ไม่ค่อยมีครับเครื่องยนต์ เพราะ YAMAHA เขาเก่งแล้วเครื่องยนต์เนี่ยเหมือนมอไซค์เนี่ย
ไม่ ก็ต้องว่าเนาะของป้ายแดงเนาะ
เก่ง เครื่องยนต์เขาเก่งอยู่แล้ว
แล้วเขาจำกัดในแค่2,000 ชั่วโมง
อันนี้แก้ง่ายป่ะครับ
นี่มัน
ข้างในมันมีอะไร สองสูบนอนครับให้ดูเป็น FC ดูบุญตานะครับ
ภายใน
โอ
นี่
้
โอ้ สมกับที่เรามาหลายร้อยกิโลนะครับ
อันนี้ยังเป็นตัวเก่าอยู่ตัวใหม่นี่จะประมาณ
ตัวเครื่องยนต์
32 ลิตร
บริเวณนี้คืออย่าง
กล่องมีกล่องลงกล่องดำมีระบบ
กล่องดำ
GPS
GPS ถังน้ำมัน
คือจำลอง
GPS
ครับ
เฮลิคอปเตอร์จริงเลยครับ
มีเจโรมีอะไรเหมือนเฮลิคอปเตอร์ย่อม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 เนี่ยครับ
ก็มาใช้งานเหมือนกันเลยเนาะ
ก็ง่ายๆว่าติดเครื่องแล้วคือไอ้ใบหมุนเลย
ยังไงก็
ครับ ก็ต้องอยู่ที่รีโมทครับ
อ๋อ ไม่ได้มีเกียร์มีอะไรนะครับดู
มันคล้ายๆมันรีโมทนี่คือเหมือนสมองกลในรถอะถ้าขาดตัวนี้ไปมันจะใช้ร่วมกันไม่ได้นะเครื่อง
อ๋อ
อืม
ของไอของใครของมันเฮลิคอปเตอร์
ก็เหมือนมีชิปของมันแยก
ใช่ชิปโยมันจะแยกมันจะอยู่ในเฮลิคอปเตอร์ในของ
มีกล่องดำมีอะไรหมดทุกอย่าง
คือเอารีโมทตัวอื่นมาใช้กับตัวนี้ก็ไม่ได้ต้องของใครของมัน
ใช่
คือสมมตินี้ได้แต่เฮลิคอปเตอร์ไปไม่มีนี่ก็ทำอะไรไม่ได้
อันนี้ก็เป็น ตัวนี้ก็เป็นเพลาส่งกำลังแม่นวะมันจะหมุนพร้อมกันเป็นวะนี่ กับหางเสือน่ะ
หมุนพร้อมกันครับ
ใช่ผม
อ๋อนี่ครับมันเป็นเพลาส่งกำลังนี่ ใหม่กิ๊บเลยครับ นี่ มีพัดลมไฟฟ้าช่วยตัวหนึ่ง
อนาคตตัวใหม่เราจะมีไอเป็นเขาเรียกว่า autopilot จะคล้ายๆกับโดรนนี่คือจะเป็น
autopilot เราแค่รอเติมน้ำอย่างเดียว
แผน การบิน ใช่คือทำแผนการบินจะบิน auto เลย
อ๋อ
ตามที่เราทำแผนการบินไวรอนอย่างเงี้ย
ก็เหมือนว่าเราวัดพื้นที่บริเวณนี้
ใช่
แล้วมันคำนวณเอง
มันจะคำน
ข้อมูลอะไร
วณเอง
ฮอร์โมนเป็นฮอร์โมนเร่ง
ปล่อยยาเองอะไรเอง
ใช่
อันโตครับ
ตาเคยใช้ยัง
ปุ๋ยทำใบ
เคยใช้บริการยัง หรือครั้งแรก
เป็นฮอร์โมน
ครั้งสองสามครั้งแล้ว
อ๋อ
หลายครั้งนะครับลงน้ำมานอนพ่นยาคุม หญ้า
นี่ก็มาคุม
ฮอร์โมน
มาคุมแปลงนี้
ยาฆ่าหญ้า
นี่คุมหญ้าครับหรือฮอร์โมนรอบนี้
ได้หมดอันนี้ฮอร์โมน อันนี้มันได้หมด พ่นฮอร์โมนก็ได้ พ่นยาคุมก็ได้ยาฆ่าก็ได้
นี่ครับ
แต่ยาฆ่าในไร่อ้อยจะไม่ได้ผล
ใช่ได้ผลน้อยเพราะถ้าใบมันมากขึ้นเนี่ยคือมันจะปูพรมไงมันจะบังใบอ้อยมันจะไม่ถึง
ใช่ การกระจายของยามันลงมายาก
ครับกระจายมันไม่ถึง
แต่เนี่ยได้ผลดีที่สุด
สุดครับ
ฮอร์โมนเนี่ยได้ผลดีที่สุดกับไรไพเนอร์สารเร่งสารสุกแก่ไป
คือฮอร์โมน
จะดีที่สุด
ต้นหีบ
ป๋าใช้งานกี่ครั้งแล้วคะใช้บริการ
มา 3 ครั้ง4 โอ้3-4 ครั้งแล้วครับ
แสดงว่าติดใจใช่ไหมจากการจ้างครั้งแรก
3-4 ครั้ง
แสดงว่าคนตอบโจทย์ได้ดีมาก
เอาง่ายๆว่าคน
ก็
เลยค่ะ
จะให้พูดยังไงอะถ้าไม่ดีคงไม่เอามาอีก
ไม่จ้างต่อใช่ไหมล่ะ
ไม่มีครั้งสอง
ไม่มีครั้งอันนี้ครั้งที่สี่แล้วใช่ไหมล่ะ
ก็เป็นพวกกล่องดำนะครับตัวคำนวณ
มีลูกค้าเจ้าประจำบางทีพ่นลุงจิ๋มเนี่ยพ่น
สองสูบนอนนะครับ
เดือนละ2-3 ครั้ง เขาพันอ้อยเขา ทำอ้อยพัน
โอ้ย ผมก็มองหาสูบนี่มันอยู่ตรงกันข้ามกัน
เป็นสูบนอนครับเป็นสูบนอน
สูบนอนฝั่งตรงกันข้ามกันนะครับ
เป็นเหมือนเครื่องบ็อกเซอร์สูบนอนเพราะการ balance กับ เขาเรียกว่า weight อะไรนะ
เครื่องยนต์
แรงโน้มถ่วงอ่ะ ถ้าว่า มันจะไม่มีค่าอะไรนะ
ใช่มันถ่วงซ้ายถ่วงขวาใช่ไหมประมาณเนี้ย
ใช่จะถ่วงเป็นขนานกับ ผืนโลกเนี่ยแกนโลกเนี่ย
มันต้องป้องกันการกระพือการอะไรอีกการออกแบบอู้ไม่ธรรมดาครับ
แล้วก็ออกแบบเป็นสูบนอน
อันนี้
ราคารวมก็ประมาณ6 ล้านนะพี่
6 ล้าน
รางวัลที่หนึ่ง
ว่านำ
10
ใบ
เข้ามา
กว่าล้านเยนนะครับ14 12 13 ล้านประมาณเนี้ย
ค่าภาษีอีก
เยนหนึ่งมาที่บ้าน
ใช่เพราะ31เยนก็ประมาณ1 บาท
จะค่า
แล้วก็ลองหารดูแล้วก็ค่าภาษีค่าธรรมเนียมค่าอะไรก็อยู่ประมาณเกือบ6 ล้านเนี่ย แล้วมีคนจะมาขอซื้อนะ
ไม่ขาย
แต่ขายไม่ได้ที่ผมบอกขายไม่ได้
ขายไม่ได้ใช่ไหม
มีเท่าแก่ใหญ่ทาง
ก็คือว่า
ภาคเหนือจะไปพ่นในไร่ส้มในอะไรเงี้ยเขาโทรมาหาผม
ถ้ามี อะไรก็คือว่าบริษัทรับผิดชอบอย่างเดียว
ใช่ครับมีประกันมีอะไรทุกอย่าง คือประกันบุคคลที่3ประกันอะไรเงี้ยเพราะว่าบางทีอ่ะ มันไม่แน่นอนเนี่ยบางทีอาจจะไปตีกิ่งไม้
ครับ
กระเด็นมาใส่คนก็ได้อะไรเงี้ยเขาต้องมีประกันทั้งหมด ในรูปแบบบริษัทไม่งั้นจดทะเบียนไม่ผ่านครับเพราะมันต้องครอบคลุมทั้งหมด
ใช่ครับ ก็เหตุผลอีกอย่างหนึ่งครับที่มันแพงครับ เนื่องจากมาบ้านเราครับ ความเซนซิทีฟมันเยอะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ด่านช้างนะครับ
มุมวัดลม
โอเคครับ
ทำ YouTube ช่องไหน
เดี๋ยวคลิปหน้าจะมา การบินนะครับ
ขึ้น
เจอกันคลิปหน้าครับฝากติดตามนะครับ
ถ้าอยากดูก็ขึ้นหลังคา